เย้ สวัสดีทุกคน อืม เราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี คือตอนแรกอัดคลิปแถลงข่าวไว้เว้ย แล้วก็ลบไป ลบไปก็เลย เออ งั้นเอามารวมกับวันคอนเลยละกัน มันสามวันรวดเลยเนาะ ก็คือวันแถลงข่าวเว้ย <laughs> มันมี มันมีเรื่องเยอะมากเลยอะ เล่าไม่ถูกว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ อ่ะ ใช่ อ่า แถลงข่าว มันมีคน มันมีพี่แบบมาสัมภาษณ์เว้ย ซึ่งเขาสัมภาษณ์แบบว่า คือไม่รู้ว่าออกรายการไหนอะ เขาบอกเป็นคลิปโปรโมทอะไรสักอย่าง แล้วก็ อ้าว แล้วคือกูไปออกแล้วจะดีเหรอ ถ้าออกทุกช่องอะไรอย่างนี้ กูก็หน้าเลอะเลอะทั้งช่องเลยสิ หน้าล้าทุกช่อง พูดผิด โอ๊ย ตอนนี้เหนื่อยมากเลยอะ เพิ่งกลับมาจากไปกินข้าว อีเนื้อ เนื้อวัวราคาสองพันสามพันหาเหวเลย เหี้ยแพงจะแพงไปเพื่อ แล้วแบบ ไม่ใช่ เรื่องเนื้อวัวข้ามไปก่อน แล้วคือเขาก็ถามไปว่า น้องร้องเพลงได้ปะ แบบก็ได้ได้ได้ค่ะ พอได้ <laughs> แล้วแม่งเขาก็ถามน้องชอบใครที่สุดในสามคนนี้ มีการบอกสามคนด้วยนะ อยากจะบอกพี่เหลือเกินว่าพี่คะ ชอบยูโน <laughs> ไม่ใช่เมนอะ เมนยูโนอ่ะ เออ แต่ก็นั่นแหละ บอกไปว่าจะจุง <laughs> เขาว่าชอบเจจุงค่ะ ทำไมแล้วทำไมน้องถึงชอบล่ะคะ เรื่องของครูค่ะพี่ <laughs> อยากจะบอกไปอย่างนี้แต่ ก็เลยบอกไปว่า อ่ะเจจุงหล่อค่ะ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็เต้นเก่ง มีความสามารถค่ะ ร้องเพลงเพราะด้วย ดีทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> คนก็ถากปากอ่ะ พูดไปแบบ เฮ้ย กูพูดไปอย่างนั้นได้ยังไง <laughs> เฮ้ย จิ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 มันก็ไม่ได้แบบว่าแย่นะเว้ย แต่คือมันไม่ได้ perfect ทุกอย่างถูกปะ คือแบบพูดไปอย่างนั้นแบบ เอ้ย กู เอ่อ เอ่อ <laughs> น่าจะพูดไปว่าจุงหน้าสวยค่ะ แล้วก็เต้นย้วยๆหน่อย ไม่ค่อยเก่ง แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าต้องอยู่ให้ได้ค่ะ ในเมื่อไม่มีสามีอยู่ด้วยแล้ว ร้องเพลงเพราะมากค่ะ ชอบเที่ยวกลางคืน กินเหล้า สูบบุหรี่ เป็นชีวิตจิตใจ <laughs> อันหลังเริ่มแบบ เริ่มน่าเกลียดเกิน เลยเออ ก็เลยเขาบอกว่าน้องร้องเพลงของใจใจให้พี่ฟังเพลงหนึ่งแบบ เอาเพลงอะไรดี เอาเพลงอะไรดีวะ คือข้างหลังแม่งมีพายกระซิบตลอดเวลา เพลงนั้นสิ เพลงนี้สิ เพลงนั้นสิ โอ๊ย ประสาทจะกิน สุดท้ายก็เลยร้องชัดตาไป ซึ่งแบบตัวสั่นเสียงสั่นมากอะ คือ อุบาทอะ ว่าง่ายๆอะ อุบาทอะ รับไม่ค่อยจะได้ แม่ง ไม่อยากเจอตัวเองในทีวีเลยอะ โอ๊ย อายว่ะ พูดถึงอะไรก็อาย เออ แล้วก็ เรื่องพี่บูมกับเรื่อง เจ ว เจ กูเราก็คงไม่ต้องเล่าแล้ว ขี้เกียจเล่า ก็พี่บูมเขาก็โอเคนะเว้ย พูดถึงพูดไปเขาก็แบบร้องเพลงเก่งนะ เหมือนเขาเรียนมา แต่เขาอาจจะไม่ได้เรียนมา หรือเขาอาจจะเรียนมา แต่ไม่ได้เรียน ไม่รู้ว่า เออ นั่นแหละ เอาเป็นว่าเขาก็แบบ เขาก็ร้องเก่งอะ มีเทคนิคในการร้องเพลงอะ แต่เขาใช้เทคนิคแบบผิดๆไปหน่อย คือพี่คะ ถ้าพี่ได้ยินอันนี้ คือหนูไม่ได้จะว่าพี่หรอกนะ แต่ว่า คือหนูพูดตามที่หนูคิดอะ เออ ก็พี่ร้องไม่เก่ง คือพี่ร้องเก่ง แต่ว่า คนพี่คะ คนที่ เข้าใจ คนที่ ร้องเพลงเก่งอะ ไม่ใช่เท่ากับเกิดมามีพรสวรรค์นะ อันนี้มันคนละอย่างกันนะพี่ จริงๆ คืนนี้กูกำลังพูดกับเขาอยู่ใช่ไหม <laughs> ไม่คือจะที่จะบอกคือร้องเพลงเก่งไม่ไม่ได้แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะ เออจริงๆ ก็นั่นแหละ แล้วก็อะไรอีกดี เออเรื่อง เจ เจ กูแม่งก็ไม่มีอะไรมากหรอกแม่งตะโกน เจ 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 นั่นคอนแล้วแบบคือเราถือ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 เขาเรียกว่าอะไร ป้ายอะเออเป็นกระดาษอะป้ายเชียร์แบบเป็นกระดาษเขียนข้างหน้าเป็นรูป W ข้างหลังเขียน เจ เจ from ดงบังชินกิ แล้วแบบแม่งก็ด่าแบบนางนักศึกษาเอาเอาหัวลงเดี๋ยวนี้นะเอาป้ายลงเดี๋ยวนี้นะแบบเอ้า ก็ มึงบ้าปะ ก็กูจะโชว์อะมีปัญหาอ๋อ มีปัญหาก็ ก็ ก็มีปัญหาสิ <laughs> มีปัญหาก็มีปัญหาสิไม่แคร์อยู่แล้วอะตอนแรกก็คือแบบเขาด่าว่าบังเว้ยแล้วก็แบบเห็นว่าเป็นแคทใช่ปะก็เลยเออก้มก้มก้มเออยอมแบบมองไม่เห็นก็ได้อะไรเงี้ย แล้วทีนี้คือ พอรู้ว่าเป็นเจเจกูเว้ยปีนแม่งเลยไม่แคร์มองไม่เห็นจะด่ากูก็ตามใจจะด่าไป จะด่าก็ตามก็ตามใจดิ ก็กูอยู่ข้างหน้ามึงอะก็กูได้บังมึงอะกูมีความสุขกูโรคจิตมีปัญหาไหม กูโรคจิตอะ แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยแล้วแม่งตอนจบคอนมีการชี้ชี้ด่าด่าด้วยนะเรื่องของมึงทำไม ทำอะไรกูไม่ได้เลยสิ กูถึงกูจะตัวเล็กแต่กูเด็กกว่านะเว้ย เด็กกว่าอะไรเกี่ยวอะไรวะ แรงเยอะกว่าแรงเยอะกว่าเว้ย ใช้ไม่ได้พวกผู้ใหญ่สมอง หมาปัญญา กระบือ แม่งไม่อยากจะด่าด่าไปแล้ว <laughs> ด่าไปเยอะ <laughs> สมองสุนัขปัญญากระบือแม่งน่าเบื่อ ที่คอนก็เจอแบบอะไร โอ้ยช่วงนี้ด่าเจเจกูบ่อยมากอะ แม่งมันเป็นคืออย่างโฮมินกูอะยอมรับว่ามีนะเว้ยมันก็มีแหละ แต่เขาก็อยู่ส่วนของเขาอะ แบบเขาแบบโฮมินกูนี่ ไฮโซมากอะต่างคนต่างอยู่แบบ จริงๆอะต่างคนต่างอยู่เลยอะ คือก็มีบ้างที่แบบด่าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่มันน้อยกว่าเจเจกูอะเจเจกูนี่ตั้งเป็นแบบ เป็น เป็นสังคมอะเออแบบ เออ เซเลบมดลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบเอิ่ม เซเลบมดลูกนี่คือเจเจการเดียนนะคะกล้าพูดชื่อออกออกรายการค่ะไม่กลัวทำไม <laughs> เจเจการเดียนค่ะ J Y J G แล้วก็ G U A R D I A N แค่นี้ปะแล้วก็รูป display เป็นเหมือนมดลูกอะค่ะสีชมพูชมพูนั่นแหละค่ะ เจ เจ Guardian หรือเรียกกันเรียกเรียกเป็นที่รู้จักกันในชื่อ เซเลบมดลูก <laughs> อุบา อันนี้คือมีคนบอกมานะแต่ไม่รู้จริงเปล่าจริงไม่จริงไงก็ ก็ช่างอะ <laughs> ก็ช่างเหอะก็กูจะเอาจะคิดว่าจริงอะมีปัญหาว่าล่ะที่ตัวเองตีโพตีพายได้เลยว่าคนอื่นไปว่าอย่างนี้ เริ่มจะเยอะแล้ววะ เออก็มีคนบอกมาว่าที่เราไม่ได้ทำโปรเจกต์มีดอยโย ไม่ใช่ไม่ที่เราไม่ได้ทำคือเราอาจจะไม่ได้ทำอยู่แล้วแต่ว่าที่คนไปบอกอ่ะคือเจคือคือมดลูกเว้ยคือพวกเซเลบมดลูกแบบ ขอบคุณนะ มึงมากมากวะเป็นอะไรมากวะ แต่คือจริงๆมันก็ทำไม่ได้จริงๆอะไรนะ มีดอยโยหรือว่าการตะโกนของวาชิงกิก็พูดไปก็แบบคือเราโอเคนะเว้ยตอนไปคอนที่แบบ ยังไงอะ เขาไม่ให้ตอนแรกเขาไม่ให้ตะโกนของวาชิงกิแล้วก็เออโอเครู้ว่าอะไรควรไม่ควร เพราะว่าสื่อเกาหลีมาใช่ป่ะก็โอเคโอเคไม่ตะโกนได้โอเคไม่มีปัญหา อ่ะแล้วเรื่องโปรเจกต์มีดอยโยอ่ะไม่ทำอีกก็ อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออไม่ไม่ทำก็ได้เออรู้ว่าแบบ สื่อเกาหลีมาอืมเออเข้าใจเข้าใจ แล้วคืออันสุดท้ายที่สั่งคือห้ามเอาพี่เขาเดินมาทักเลยอะน้องครับน้องจะเอาป้ายนี้เข้าไปหรอคือเป็นหน้ากากยุนโฮใหญ่ๆ big big แบบ big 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 เบิ้มประมาณสามสี่อันแล้วก็ชังมินด้วยวางอยู่แบบ น้องครับน้องจะเอาอันนี้เข้าไปจริงๆหรอ ก็ถามว่าแล้วเขาก็แบบ ห้ามเอาเข้าไปนะห้ามเอาของที่เป็นธงบังทุกอย่างธงบังชินกิทุกอย่างเข้าไปแบบ เฮ้ย เยอะเออเยอะ คือเสื้อกูก็ห้า wristband กูก็ห้า แบบ คือห้าทุกอย่างอะที่มีอะถ้าจะเอาก็มาเอาไปดิสีธงสีแดงก็สีธงบังนะสี JYJ สีส้มไม่ใช่หรอ ถ้าไม่งั้นก็ไปซื้อแท่งไฟสีส้มมาแจกสิคะ พี่ถ้าพี่ไม่ให้เอาของทุกที่เป็นธงบังทุกอย่างเข้าอ่ะ พี่ก็เอาสามคนนั้นออกมาดิเขาเป็นสมาชิกธงบังชินกิ ทำไมอ่ะ หรือไม่พี่ก็ควักหัวใจหนูละเอาไปฝากให้ด้วยเอาไปฝากไว้ตรงจุดรับฝากกล้องอ่ะ เออเดี๋ยวหนูออกมาเอา ปัญญาอ่อนไม่ไม่ใช่ปัญญาอ่อนแต่แบบมันเยอะอ่ะคือ เข้าใจเว้ยแต่ว่า มันแบบมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นป่ะกล้องก็มีหลายตัวป่ะก็ไม่ต้องถ่ายดีวะก็ไปถ่ายตรงที่มันไม่มีดิ เยอะนะเว้ย ก็เลยแบบคือเขาไม่ให้เข้าใช่ป่ะก็เลยเอาเอายุนโฮสอดไว้ในกางเกงแล้วก็แบบ เอาเสื้อคลุมเอาเสื้อแบบบังๆไว้เว้ยก็ เอาป้ายเอาผ้ายุนแจเข้าไปด้วยแคร์ที่ไหน แล้วแบบ ก็คือตื่นเต้นมากเว้ยตอนแรกเหมือนรู้สึกเหมือนเหมือนแอบแอบเอายาบ้าเข้าไป <laughs> รู้สึกแบบคือเหงื่อแตกแล้วแบบ ตัวเก่งอะแล้วแบบคือสักพักคือเอาเข้าไปแล้วเขาไม่ตรวจเขาไม่จับตัว เขาตรวจไม่จับตัวแบบ เฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> ก็เลยแบบว่าโอเคเข้าไปปุ๊บเสร็จ ยุนโฮยุนโฮได้เข้ามาแล้ว